ครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาธิตมื้อนี้
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ได้ตะหลิว
พามาเบิ่งซอยจุ เมนูซอยจุ อาหารสิงโตพี่น้องมื้อนี้ กำลังซอยเอ้ย ของแท้เลยมื้อนี้
เลือด
ของแท้บ่แม่นของเทียม เลือดไทยบ่ได้
แม่นบ่
เอาแต่เนื้อพอ นี่พี่น้อง ใหม่ๆ เต้นตุบๆ มาเลย ใหม่ดีรอนี่บาดนี้
อีพ่อ อีพ่อ ถ้าอีพ่อเจอเลือดนะ อีพ่อต้องเปลี่ยนเป็นภาพขาวดำนะพ่อ
ตายพี่น้อง เออ ลูกบ่าวไว้ นี่เพี้ย อู้ เพี้ยพี่น้องเนี่ย เพี้ยใหม่ๆ สดๆ เอามาอู้คือเก่า ทนทนอู้ โอ้ย อู้แบบล้นหม้อเลย นี่ ซอย โอ้ เอาซ่อนเนื้อใหม่ๆ พี่น้อง น้ำลายขึ้นไหลพี่น้อง
เอาสะบอด
แจ่วท่านใดอยู่
ตำบักพริกอยู่
เอาติดตามเลยพี่น้อง เบิ่งว่าเฮ็ดแล้วมันสิออกมาหน้าตาจั่งใด กำลังซอย ได้มาใหม่ๆ สดๆ เลย ของแท้ ต้มเครื่องในมันพี่น้อง เฮ้ย
เจอเลือดไม่ได้
ลาบขมต้มแซ่บมื้อนี้
ภาพขาวดำ
แน่นอนเลย
ไป
ลาบขมต้มแซ่บ
ได้กินบ่นี่
โอ้ เพี้ยเรียบร้อย เนื้อกำลังเริ่มซอยเลยพี่น้อง อ้าว มาติดตามกันครับ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วจะเข้าจุให้พี่น้องเบิ่ง เพี้ยกำลังเย็น เฮ็ดแจ่วเพี้ยให้แล้ว จุเบิ่งกันแซ่บๆ เลย <laughs> เอาไปติดตามกันครับ
ประตูเลยเหรอ
เอา น้องเปียมาแล้ว สวัสดีครับ เอฟซีแกลูก สวัสดีครับ เปียมาแล้ว เอา พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ทนบ่ได้ดอก เฮ็ดแจ่วให้แล้วซะก่อนจังสิจุวะ
เอา
เอา
เพี้ยให้มันเย็นนะ
มีกระมังบ่
เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง เออ
เป็นภาพขาวดำ
วิธีเฮ็ดแจ่วพี่น้อง
เอาใส่ถุง
ข้าวคั่วบักพริก
ใส่ละถุงเอาให้มัน
เพี้ย อู้ เพี้ยเนี่ยตักใส่พี่น้อง ตักใส่
อันเก่ามันบ่เอา
พวกบีพี่น้อง
อันได้ปลูกนี่
บีพก
ได้นี่
แบบสด
เออ ใส่นี่
อันนี้
มันเย็นเขาก็จะเอาใส่
เฮาตักน้ำ
เพิ่นบ่เอากับ
เพี้ยใส่หลาย ปรุงให้พี่น้องเบิ่งแซ่บ
มันฮ้อนปลุกกับเปื่อย
เอาโหปาดให้แน่ ปาดบีให้แน่นี่ สิใส่จักซ้อนเบิ่ง ปาด บีสดพี่น้อง บีสด เอาลิ้นใส่เลยก็ได้ เอา
เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ปรุงจูดๆ เลยทีเดียว
เอาละซะก่อน มันสิขมคัก
โอ้ย ขมยันยางเด้าผู้เดียว
โอ้ย เบิ่งบัดโอรัวบ่
อ้าว สิซอยบ่เข้าไป
โอ้ย แขนอยู่โกอยู่พี่น้อง
สิเอาไปใส่ต้ม
โอรัวเลย ทนบ่ได้ว่าสิ
พ่อค้าเนาะ
เอาน้ำเพียใส่อีกบาด มันแจ่วใหญ่ แจ่วถ้วยใหญ่เลยเด้นี่พี่น้อง ใส่น้ำปลา ได้ที่เบิดแล้ว
น้ำปลาเฮาอยู่
เออ ยังน้ำปลากับผงชูรสสองอย่างนี่ล่ะ มาใส่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย น้ำปลาคือหยัง
ยังแม่นอีกอยู่ขวดนึง
บ่พอดอก เฮ็ดแจ่วพี่น้องเบิ่ง นะ เบิดเลย กับผงชูรสเด้อ ขาดน้ำปลากับผงชูรส โอ้ โอ้ รัวเลย
มาหกเบิด
พี่น้อง ผงชูรส
โอ้ย นี่ละงัวนี่ล่ะ เพิ่นซื้อให้
เพิ่นอยากสมมุติอยากเฮ็ดสู่เพิ่นกิน
เออ เฮ็ดให้เพิ่นกินนำ เพิ่นก็ให้เฮากินนำนั่นล่ะ
นี่
ก็เลยได้ไปกินเฮือนเพิ่นพุ้น
โอ้ เพิ่นอยาก
เออ แม่เพิ่นเลี้ยง วันเกิดแม่
อัวรัวเลยวันนี้พี่น้อง
แม่ใหญ่เพิ่นก็เลยเอิ้นไปกินนำ บวกนี่ก็บ่อยากไป บ่อยากไปเอิ้นหลายเทื่อก็เลยไป
แจ่ว
อยากอายเขา ขนาดก็บ่ทันได้อาบเลยว่ะ
โอ้ เอิ้นไปไม่ไป
แจ่ว โอ้ย อัวรัวเลย เบิ่งซิม ซิมเบิ่งยังไง โอ้ย แซ่บแฮง
แจ่วยักษ์เนาะ
แจ่วยักษ์แจ่ว
แจ่ว
เอ้า ถือจักบาทเบิ่งเอาโกะ
เนี่ย
ทนบ่ไหวดอก สิให้พี่น้องเบิ่งกัน เขาซอยบ่ทันแล้วมัน โอ้ย สิซิมแจ่วนะ ซิมแจ่วซื้อมันก็นะ ปุ๋ยเลย ทนบ่ได้
สิถ่าย
คนแฮงบ่เคยไปตากล้องบาด จักถืกไผบ่ถืกไผ จักถืกหน้าคนหรือเปล่าก็บ่รู้เด้อ
ซิม ซิมซะก่อน บ่แม่นกิน ซิมซะก่อน ซิมแจ่วนั่นนะ
มาถือกล้องเร็ว
ต่อไปพี่น้อง ซิมให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก ว่าแจ่วมันเด็ดส่ำใด เอา ติดตามครับ
นี่แล้ว
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
น้ำแข็ง
เบิ่งพี่น้องบาด
ใช่ไหมเจ๊ไปยัง
กินน้ำ
โอ้
เบิ่งแล้วแล้วบาด
ตู้เย็นน้ำก่อน ตู้เย็น
ผ้าบ่ อุ้ย ผักนี่ พี่น้องเบิ่งผัก ตาย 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 ตาย
ผักน้อย
ผักใหญ่ ผักโต
น้ำขวดมีอยู่นี่
เออ
เอาไปให้เพิ่น
คักบ่ ปวด ปวด เอา มีลาบ อันนี้พอ เอามาแซ่บๆ กันบาดนี้พี่น้อง
มันเตี้ยผมขวดน้ำ
คักคักคัก
เออ
เบิ่งสิซดให้เบิ่ง
น้ำเย็นนะ
แบบจุ
สิเด้อ ข้างหลังสิ
ด้วยกันน้ำเย็น เกือก
เอ้า มีอยู่ตัวนี้
ถ้วยหน่อย
คนเดียวนี่
ถ้วยหน่อยเกือกต้มพี่น้อง
เฮ็ดอยู่ว่าซั่นน่ะ โอ้ย มันได้กินเบิด
เอาของมึงกินบ่ เออ ถ้วยหน่อยเกือกขี้ต้ม
ไอ้บ่าวไปไหนไอ้บ่าว พนักงานแหม
เขาเพิ่งส่งตัว
บ่กินดิบบ่
อีเปียมเขาว่าอีปามเขาว่านั่นซ้ำ
ฮะเอาช้อนบ่ เดี๋ยวด้วย
นี่นี่ซ้อนทั้งนี้เจ้านี่ นี่มองนี่นี่
อ่ะตัวนี้จะไปข้างในนี่ จะไปมองตัวนี้มัน เออ ถึงว่าแก้วอ่ะเอาแก้วออกจะดี
เดี๋ยวเขาอีกแล้ว เขาท่านนี้คนว่า
เอากิน เนาะ
อ่า
หมอกลัวประมาณ
หมอกระทะข่อยแล้ว นี่ล่ะ
นั่งน้ำเด้อ
ลอง
หน่อย
เอามาขัวกับขัวเฮ้ย
นั่งไหม
ลาบก็ลาบ
บ่มีตัวนั้น
ตัวข้างล่างคุณบอก
ตัวนั้นไอ้ข้าตั้งหากตัวนั้นข่อยขวกับขวตั้งหากโดยเฉพาะ
เออตัวนี้มันนี่ก็ได้ เออนั่งไปตัวนี้หน่อยใครเจ้า
ลาบก็ลาบเป็นโคมเลยพี่น้องเพื่อน
โอ้ยก็ยังมาอยู่ตารางนั่นน่ะ นาน
บูบาดจังหน่อยเลยพี่น้องบุ้ยมองตั้งกล้องถือเอาครับ
ข่อยว่าอยู่ใส่หมอตัวนั้นขวกับขวตั้งหากข่อย
ที่อยู่นี่จ้ะ ครับ
เนาะใส่นี่ข่อย
ลาบนี่อยากกันจางจังหน่อยเด้อพี่นางพี่นางเอา
โอ้
เฮ็ด
เกลือบ่ทันเปื่อย
เฮ็ดรถกลางๆไว้นะ
นี่ก็เอิญ กล้อยกล้อย คือลาบ
เอาจกแป้งเขาเรียกเขา
ก้อยก้อย
โจกเล็กหัวตัวนั้น
เลย
จมเด็กโมเมนต์จริงๆเลย
ก้อยกุ๊กกิ๊ก
เลือดกับก็ยังไหลอยู่กับพ่อคือเขา
เอาเลือดใส่ให้เนี่ย
พ่อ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 
เอาเลือดเอาน้ำมันน่ะเออ
เอาเลือด
พ่อพ่อแม่บ้านสิกินบ่เบิดสิให้หลาย
เอาเลือดใส่ เอาเลือดใส่ให้เนี่ยคนละ
โอ้ยสมต้นตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ยเฮียสนหวานปุ๊บปุ๊บ
กูปุ๊บบนกินจะข้นหวาน
เอาพ่อ พ่อแล้ว
ถ้าพี่ว่าหันเอาให้ไปใส่
เนี่ย
เอาไว้ให้หยัง
เอาไว้คนทำ
ไปสด
แบบคุยพี่น้อง ไอ้
แล้วก็สิใส่คอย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 สิใส่เขา
แก้วคุย
เบิ้งบาด
ไปสิหนึ่งอีก หัวก้อน
ใบคำเขาว่าสาวจะคำได้นี่ เอาเลย
อืม
นี่เอาเขา
บ่มีได้เขานี่นั่นดิ
เขาจกแปลงกัน
โอ้
โอ้
เลย
ย
เขาจกแปลงกันเลยมันได้อยู่นี่
ไปนอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว บางเนี่ยมันก็ได้เพลงเดียวดิ
โอ้ยกินเอ้ยไล่ไปเบิดตา
มันก็ได้เพลงเดียวดิ
เอาน้ำมาแค่นี้
ยังว่าเขาเออ
คือบ่ใช้น้ำเก๊กฮวยนั่น เออ
ตอนนั้นแบ่งกันก้อนเขาตัวนั้น
มาไปไหม
เออใช่เดี๋ยวใช่
เรื่อง นี่คือว่าสาวว่าจะขับกัน
มันก็ บือบาบบือบาบจังหน่อยเด้อพี่น้องมัน
โเขาเปลงไป อึบ
ร่มนมกินข้าวเนาะพี่น้องคือเก่า
อึบ
บ่แม่นกินไปเฮ็ดงานกินแล้วงานพี่น้องมื้อนี้
ส่วนบักใหญ่เขาใหญ่ส่วนบักยาวเหรอ
อืม
อ๋อ
นี่แซ่บ
ส่วนบักยาวเขาใส่ก็จะส่วนตัวนี้
แบบนี้แซ่บ
เอ้า
ให้
แบบนี้แซ่บ
นวด น้ำเก๊กฮวยมาเบิ่ง
เอาไปเพิ่นเอาไปแล้วล่ะว่าหันน่ะ
โอ้มา
อันเดียวกันบ่แม่น
บ่ขอสิบ่เอาขอเอาสันสั่น
โอ้บ่คือกัน
เบิ่งหนวดพี่น้องทำมาไง
เหลือยาว
แบบนี้แซ่บกว่ากันบ่
มันสั่นเลย
เออดีๆพกเขาแซ่บด้วยนี่
เอาเท่านี้ซอยพระของคือบ่ย่างให้ข่อยใส่ต้ม
เอาเจ้าข่อยก็ช่วยเจ้าข่อยแล้ว
เอามาใหม่ซั่น
เออมันขึ้นบ่เป็น
เบิ่งหนวด
แก้วเฮ็ดบ่เป็นบ่คือเฮ็ด
อ่อนแอแด่วะ เอามาครับ
ไม่
พัก
เฮ็ดแก้ว
มันก็สิอ่อนไอ้ยาจังได
ผักหอมนั่นเอามาให้แน่สิซอยใส่ต้ม
เมื่อยอ่ะ
เอา
ยังก็สิอ่อน
ผู้ใส่ก็ใส่แบบนี้กำลังเสียบเนาะกูเนาะ เอา
โอ้ยเนาะ
อู้ยเอาไว้ในผักหอมนั่นน่ะ
เออบ่ได้เอาหลายปานนั้น
อืม
ใส่ต้มซื่อๆ
โอ้เผ็ดขนาดบาน
เออพ่อ เอาให้ลงมือเลย
พริกมวยมาจวดมึง
ขาดคำอยู่
บ่
เที่ยวมาเอามาเอา
อิหยังตัวนี้
ไปแล้วนั่นที่พักแตงถั่ว
บ่เดี๋ยวเที่ยวใส่
พี่น้องจะไม่เผ็ดเหรอเนี่ย
บอกพี่อีกหน่อยจัดให้พี่น้องเบิ่งยักเป็นนี่เลยหนวดเด้อ
จัด
เออใส่คำใหญ่เด้อ
เออ
เอาขอใส่พร้อม
พี่กูสูง
อืม
โอ้ย
แต่ว่าให้เขาเบิ่งทักเขาเบิ่งหรือเปล่า
คำใหญ่เลยนี่
นั่นแล้ว
โอ้ย
เดินเด้าเหรอ หวานอารมณ์
อันนี้เขากันพ่อเขากันนะกิน
เบิ่งพี่น้องเอาทำขอใส่พร้อม
โอ้ย เงินได้แต่ เขายุ่นแต่ผากเสียว
เขาบ่ได้เฮ็ดงานหรอกบาทหนึ่งซ้ำนี่ก็พ่อเพื่อนผมก็จะสิทำงาน เขาเมื่อยเขาพัก กินข้าวแล้วก็แยกย้ายพักผ่อน พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า
แก้ข้าวแก้ข้าว
เพราะว่าเสือเจ้าอยู่นี่พอดีคนเจ็บ
เอาเลยเอาเลย
ซักมาแล้ว
โดนปล่อยเลยละ
มาใส่มาสั่นกูสิว่าสิเอามา
เหม็นบ่จะว่าก็ถามเนี่ย
เออ
มันบ่เหม็นบ่เสือบ่ได้ซักแต่ยัง
ใครก็ไปคุยอยู่คุย
เบิ่งไงเบิ่งไง เบิ่งนะ
ตามเรือพี่เหรอครับ
เด็ดไป
เฮ็ดบาดเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
หูดันแก่ๆเพิ่นว่า
เหงื่อแตกฟักเลย
เอาตัวหนวดลองเบิ่ง
เอาสด
เอาแบบสดเอาค่อยหน่อยเกิดกินต้มให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ฮึม
นี่
โอ้ย
ต้มโคต้มข้าวขม
ตามด้วยพริกหน่อย ฮะเอาขมขมแบบว่าขมยังเดาเลยคือเขาล่ะ เออใส่เบิดหั่นน่ะ เออ แม่นแล้ว เอาทางเลยพี่น้องไฟบ่ควรเลยบาน
ก็บ่ใส่ตามเขาสั่งคนไหนเนาะ สิมันก่อน
บอกกันบ่มากก็เอาออกเลยอันตัวอันเฮาสิกิน
เอาเด้อยากกินบ่ได้
เออตัวเฮาตักออก
กับพี่บอกว่า
มีหยัง
มีทั้ง
มีหลาย
พี่พี่เอา
แต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อย
มีทั้งลาบทั้งจุพี่น้องเอ้ยสองอย่างสอง
มันมุ่นๆนี่นะนี่นะเอ้ย
อืม
ผงกินแล้วผง
เดี๋ยวสิได้ย่างย่างบ่ได้เด้เนาะลุงเนาะ
จ้างคุ้มที่เรา
ถึงบ้านแล้ว นอน
หนึ่งวันนอน
เข้าใจอยู่ แต่ว่าอยู่บ้านมันก็ค้าเกเลยคือเรา
ไม่ได้ล้มแล้ว
ก็เนี่ย
ไอ้ยาของงานนี่บ่ไกลบ่กันบ่
เนาะบ่ไปไส
บ่ไกลก็มองจะเฮ็ด มองจะนอนนะ
โอ้เออบ่
หากผู้เฒ่ายังว่าแซ่บพี่น้องมื้อนี้กูเหมือน
บ่ไกลตัวเนาะ
มันบ่แซ่บเราว่ามันเขายังไงบ่แซ่บ
งานบ่
ที่พักกับที่ทำงานประมาณ3 โล
เออ
อืม เราว่าแซ่บมื้อนี้เราว่า คันเพิ่นนี่ว่าแซ่บนี่โอ้คักแล้ว สงสัย กินน้ำเนี่ยว่าแซ่บ ไปกินข้าวอยู่บ้าน
ได้ก็เสียเลย
ยายเขาแซ่บเราว่า นี่ โอ้ เสียงดูดแจ่ว
จวบเลย
โอ้ เป็นตาเบิดหลายเลยเว้ย
โอ้ เสียงมันกิน
เปลืองนี่เนาะกันแบบนี้
แก้ว
ตัวเปียกมื้อนี้งามแน่อยู่
โอ้ย เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง ถือสา เออ
กินแต่แจ่วของเราอีก
กินแซ่บมีความกิน
ว่าแซ่บบ่ เออ เบิ่งแน่ เอาหัวเบิ่ง เบิ่งหัว
คือรอไป
ครับ
แปด
ป๊าด ทำไงเนี่ย
หินดองใส่
เอานวดบาดนี่ นวดเอาบาดนี่ นวดบาดนี่ คุยบาดนี่ เอาควายน้อยเกลือกินต้ม เอาเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง แจ่วแซ่บบ่แซ่บ
แจ่วก็เป็นแห้งคัดเอาพริกมาใส่อีก
เอ้ย ยอม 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 ยอม
เนี่ยนะครับ หน่อยบุก
โพดไป นี่ล่ะ
มันเอาสั่นบาด
พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาอยู่ประมาณนี้ครับ ซุมนุมกันกินข้าว เอาผักแหน่ เอาผักแหน่ เอาผักให้ลุงแหน่ ผักพี่น้อง ผักบ่หน่อยเด้ ผักสองพระธาตุ นี่พระธาตุหนึ่ง โอ้ พระธาตุหนึ่ง นี่ ตัวนี้โซกเล็กพี่น้อง โอ้ย บ่อยากถ่ายเห็นได้มันแดงแฮงพี่น้อง
อันนั้นไฟนี่
ปล่อยเด้อ คนนี้ไปกินดิบอะ
บ่ได้นึ่งอีกไหมเนาะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบ ซุมนี้ไฟบ่ควรเลย ให้จักคะแนน หนวด เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
เต็มเลยแล้ว
เต็ม 10 บ่หักเพิ่นว่า หนวด อาหารมื้อนี้เต็ม 10 บ่หัก พี่น้องเพิ่นให้หนวด เอาโกให้เท่าไหร่ เต็ม 10
ข่อยย้านมันฮ้อน ข่อยบายบ่ได้ ข่อยเลยฮ้องมา เอาออก
ลุงเห็นว่าบ่หักแล้วบอกเลยว่าแซ่บคำเดียวว่าซั่น
ซิมมึงได้บ่
แซ่บครับ แซ่บ
เต็ม 10 บ่หัก มาแล้วต้มบาดเนี่ย มาต้ม ต้มมาแล้ว
สดนี่ว่า
ฮ้อนเด้อ เป่าแน่ เป่าแน่
แซ่บบ่ นัวหรือยัง
มือฮ้อนบ่
โอ้ย ฟื้นๆ เอา
มาเด้อพี่น้อง กินนำกันซอยจุมื้อนี้
ยังมีดีกว่าเยอะเลย
ผมเลย
ผมเลย
บ่ขมว่าซั่น
หมดแล้วพี่เอาใส่อันดีเอาใส่ละดีอยู่ไส
โอ้
เอาไปครับ บ่กินข้าวบ่ลูก
หมดแล้ว
มาเด้อ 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 ซุมนุมกันกินข้าวพี่น้อง
นี่ไปหน่อย
งานมากินข้าว วันอาทิตย์ เสาร์วันอาทิตย์
โอ้ย
วันเสาร์ลง
เย็นหันหลังให้อยู่
แพ้เที่ยงแล้ว ง่ายตาเหลือก เอา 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 จู
ถือกล้องไอ้ตะแก
อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาโลด โลด โลด ตามสบาย เบิ่งเสียนเฮ็ดอันถ้วยน้อยเกลือขี้ต้มให้พี่น้องเบิ่งนี่ ยุบ ยุบใส่กับคำข้าวใหญ่ๆ แล้วก็มาเกลือ เกลือ เกลือ สิยุบยุบ สิยุบยุบยังหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันแข็ง
ไอ้ยาทางนี้มันเล่งกันได้นี่
น่ะ
ต้องจางบ่
พอดีไปมัน
โอ้ยดีจังได๋เนาะบ่ มันต้องใส่นี่ตัวมันจังสิเข้มเข้มเนาะ มีเต็นผมอยู่
ใส่ตัวนี้นับจังหวะครับผม
นะบ่ตักเลยใส่
มันก็กินน้ำอยู่บ่
เออ
มันกินน้ำเจ้าอยู่บ่กิน เออ โอ้ ก็ของคุณนั่งกัน
ใส่นอกลูกเนาะ
โอ้ เจ้าก็ห้องเจ้าไป โอ้ เป็นโรคมันกินนี่ล่ะ
เขาบอกกินว่าผม
กิน
เบิ่งต้ม ต้มขมพี่น้อง
ต่างคนต่างไปร่วมกัน
ลาบขมต้มแซ่บ จ
วด กินยังมันกินไก่บ่
กินแกงเหลือง
นี่
โอ้ มันกินข้าวเหนียว
เป็นไง ขมบ่
ก็กินอยู่
โอ้ เพิ่นก็กินอยู่
เบิ่งลุง
ลูกสาวมันซอยบ่ซอย
ผมเดินเข้าเหรอ
เออ เสาร์อาทิตย์อยู่
ใส่ไป
แต่ว่าวันจันทร์
เอ้ย ว่าแต่เนี่ย มักแนวใดก็ มักแนวใดก็เฮ็ดเอาพี่น้อง เพี้ยก็มี บีก็มีอยู่นี่ ครบ ครบถ้วนเลย
น้ำเจ้าเว้ย
เบิ่งไอ้ สิเอาอัน 30 กีบให้พี่น้องเบิ่งจักคำ ใส่
ว้า
แจ่วคุยคือเก่าพี่น้อง
บ่ ก็ที่สอนมาในลูก
เออ พนักงานเนาะ
ปานกับมันเมื่อ พาน้องเมื่อเสย
ก็ปลาเมียกิน
พนักงานไม่หิวข้าวเลย
เอาที่เขานี่จากจังหวัด
เนี่ยเราได้สอนน่ะ ล็อกนั่นล่ะ มาตัว
อ่า
ล็อกนั่น จัก
ปวดปวดปวดเลยพี่น้อง โอ้ หนวดสดเลยบาดนี้ สดลาบร้อย เอาอีกจักคำให้พี่น้องเบิ่งนี่ หนวด นี่
ก่อนก่อนน่ะ เออ ก็ล็อกละ
สดลาบพี่น้อง ลาบร้อย หนวดสด เบิ่งหนวดสด จวด โอ้ ของแท้ ของแท้พี่น้อง
แล้วน้องสมเด็จ
เพื่อนนี่
เด็กพวกคุ้มอยู่หั่นล่ะ
พวกบ้านเพิ่นน่ะ เนี่ย นายมาเลย เอาอีกแล้วพี่น้อง กล้วยหน่อย เกือกขี้ตม
มันทอด
แกเขา แกเขา
มันบ่แก่แล้ว หวานสิเพิ่มแล้วว่ะ
ใส่บีได้ ใส่กระเทียม
เอาคือเก่า
มาเป็นกองข่อย
เอานี่ป่ะ
บ่
บ่ บ่ บ่
ตั้งท่าใหม่ก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้
เอากบออกลูกไก่อะ
ปวดแอวก็นั่งเบ็ดใส่
โอ้ ยับมาที่บัดยับมา
บ่ บ่ ข่อยลุกเอายามกิน
ยังแสบยังย่อย
เออ แค่นี้เลย
เอากล้วยหน่อย เกลือขี้ต้มให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
มันเนี่ยคืออย่างนอนเนาะบาด
กล้วยหน่อย
มันบ่นอนนำเขา
นอนบ่หลับบ่อิ่มหรอกมันเมื่อย ไปก็พ่อดีมากนะมันก็เลย
ตื่นเต้น
เต้น
อุ้ยยอมรับแพงเรามาตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่สามผมอะตื่นเต้นผมพวกหนี
เปลี่ยนของเปลี่ยนหยังเดี๋ยวเดี๋ยว4 ทุ่มเขาก็นอน คอยตื่นตี
อ้าวเนี่ยเดี๋ยวผมมาขายเลยผม
ฮะ เบิ่งเด็กออกก่อน
ไม่เรียกออกผมเลย
ออกมานี่นะ
จัดหนักเลย
กินของ
ลาบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
ลุงเด้อ
บ้านอาทิตย์กินลาบลาบร้อย
23
แก้วก็ชื่อ13เลยนะ
เอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ไปคุมพ่วงเลยสองสามอัน
จะขอหนึ่งใส่ที่ละ เออ ที่เป็นหยัง
ผมว่าเหยียบหมาทันทีเลยเหยียบเลย
เหยียบมันตายแล้วหรือ
โอ้พี่น้องคักคัก
ตายตัวไม่เป็นเนี่ย
โอ้
ตายวะ
โอ้โหตัวมัน
ยาวๆเลยพี่น้อง
มาเด้อ
คลิปเนี่ยเอาก็ฝากพี่ตอนน้องไว้
บอก
ทางช่องสาธิตมักกะ
เออ
เอา3 3 6
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้อง
ไม่เคย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม
บ่หลายดอกเบิดเดี๋ยว
ทางช่องสาธิตก็ดีขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับเอาสวัสดีครับแน่นอนเลย
สวัสดีครับ
เออ
แม่ปวด